เป็นการเปิดประสบการณ์โหเขาบอกอันนี้เป็นเมนูขึ้นเนื้อแน่นไม่เหนียวของดี ที่เห็นนี่คือจานเล็ก
กินแค่นี้ให้หมดก่อน
สวัสดีทุกคนกัมครับจากกินเที่ยวคุยกับกั๊ม Channel ตอนนี้ผมอยู่ตรงสี่แยกสีลมตัดกับถนนนาราธิวาสครับ วันนี้ผมจะมากินร้านอาหารจีนที่เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารจีนเสฉวนที่เปิดมากว่า 13 ปีความเจ๋งอยู่ที่ว่าแต่ก่อนเจ้าของร้านเนี่ยแกเคยเป็นลูกจ้างร้านอาหารจีนมาก่อนแล้วตอนนี้แกมาเปิดร้านเองแกได้ปรับปรุงสูตรทุกๆอย่างให้ถูกปากคนไทยมากขึ้นแล้วหลายๆคนการันตีว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารจีนที่อร่อยแต่อร่อยขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าจากตรงนี้ครับสี่แยกตัดสีลมถนนนราธิวาสผมจะเดินย้อนกลับไปเราจะเดินย้อนกลับไปทางด้านนี้ครับผมจากตรงสี่แยกไปนิดเดียวเองเดินย้อนกลับไปประมาณ29คุณก็จะเจอร้านอาหารอินเดียอยู่ตรงปากซอยแล้วมองเข้าไปข้างในเดินเข้าไปนิดเดียวครับ และตอนนี้เราก็ถึงหน้าร้านแล้วล่ะชื่อร้านว่าบุญโภชนาน้องจอยบอกว่าเป็นร้านอาหารจีนสายออฟฟิศแต่ว่าคนออฟฟิศที่เนี่ยเขาชอบมากินกันตอนนี้ประมาณ บ่ายโมงครึ่ง เรามาสายแล้วแต่ดีแหละเพราะว่าคนออฟฟิศเขาจะเลิกกันไปแล้วเราก็จะมีเวลากินได้นานขึ้นที่สำคัญร้านนี้เขาบอกว่าอย่าเพิ่งกินข้าวเช้ามานะเพราะว่าร้านนี้กับข้าวเยอะมากแต่เยอะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่าเพราะว่าน้องจอยและต้นรอเราอยู่ข้างในแล้วไป เหมือนที่บอกไงว่าเราอะมาช้าแล้วแล้วตอนนี้คือน้องจอยกับพี่ต้นแต่ว่าน้องจอยบอกว่าห้ามถ่ายเราจะไม่ถ่ายน้องจอย โอเคเราไม่เห็นน้องจอยเลยในคลิปเราแน่นอนเลยอะลองชิมอย่างแรกคือเขาบอกอันนี้คือไก่ฉีกอันนี้คือไก่ฉีกเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาจะมีเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวๆอย่างนี้เราขอลองชิมแบบไม่จิ้มก่อนเขาบอกอันนี้เป็นเมนูขึ้นชื่ออย่างไรที่เราต้องมากินที่ร้านนี้ คือมันเป็นไก่ไทยไงเนื้อมันจะแน่นแล้วพอกินอ่ะด้วยความที่มันมีหมักและมีรสชาติอ่ะอันเนี้ยมันไม่เหมือนแบบไก่ต้มทั่วไปนึกออกไหมมีรสชาติอยู่ในไก่กรึบๆเนื้อแน่นไม่เหนียวเมนูเนี้ย เขาบอกว่าเป็นผัดหมี่ฮ่องกงแต่เป็นสไตล์แบบกวางตุ้งเดี๋ยวขอลองมีผัดฮ่องกงสไตล์กวางตุ้งที่ใช้เส้นเล็กๆอย่างนี้รสชาติเป็นยังไงบ้าง เป็นการเปิดประสบการณ์กินอาหารจีนที่แปลกมากเพราะว่าหมี่ผัดมันกรอบแล้วมันเหมือนหอมน้ำมันคือมันหอมอ่ะ หอมมากอ่ะเมนูเนี้ยอร่อยเอาชอบชอบชอบ ชอบอันเนี้ยเป็นกุ้งผัดซอสแม็กกี้ โหกลิ่นซอสหอมแบบโหอยากให้มีกลิ่นได้อะอันนี้กลิ่นหอมมากอะแล้วดูตัวดีกินทั้งเปลือกเลย อยากบอกว่าผัดรสครั้งแรกที่กินเข้าไปคือกุ้งมันสดพอสดปุ๊บมันกรอบกุ้งมันหวานนำแล้วพอกินเข้าไปแล้วหอมกับพวกกระเทียมที่เขาผัดเจียวด้วยกันแล้วก็ซอสอะทำให้กุ้งจานเนี้ย ขอยคำก็ดีเลย สั่งมาเป็นน้ำจิ้มพริกเผาเขาบอกว่าจะเพิ่มความจี๊ดจ๊าดขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง หอมพริกเผาเผ็ดพริกซอสถ้าไม่กินเผ็ดไม่ต้องจิ้มอันเนี้ยเผ็ดขอน้ำหน่อย อันนี้เป็นน้ำที่ต้นแนะนำให้กินหวังเหล่าจี้เป็นน้ำสมุนไพรชนิดหนึ่งครับยังไงถ้าเกิดว่ามีสปอนเซอร์อยู่ที่ประเทศไทยอยากให้เข้าสปอนเซอร์นะครับน้ำอร่อยดีชอบมากครับผม อันนี้มันเป็นถั่วแขกที่เขาผัดมาเขาบอกว่าอีกเมนูหนึ่งที่เราควรจะต้องลองชิมถ้าเรามาถึงร้านนี้แล้ว ถั่วแขกสด ผัดแล้วมันเข้ากับซอส อร่อยดีชอบ ไม่ใส่พริกดิมันเผ็ดแห้ง เป็นปลาหมึกผัดพริกเกลือเป็นมาเส้นๆเหมือนเฟรนช์ฟราย ร้อนเค็ม เผ็ดหอมอันนี้ดีอันนี้กำชอบ คือเราก็เปลี่ยน location ใหม่ไปเรื่อยๆนะเพราะว่าเมื่อกี้ตอนแรกที่สั่งมาไม่เยอะใช่ไหมสักพักหนึ่งเริ่มสั่งเยอะสั่งเยอะเจ๊บอกว่าเปลี่ยนที่เหอะมันไม่พอแล้วอ่ะเปลี่ยนที่ก็เปลี่ยนเมื่อกี้มีมาเสิร์ฟเป็นซี่โครงหมูนึ่งเต้าซี่อันนี้เดี๋ยวเราตักให้ดูก่อนว่าโอ้ดูดีอ่ะเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนได้ไหมดูควันดิแกฉันว่าฉันปากพองวะอันนี้เป็นหมั่นโถที่เราจะมากินคู่กับซี่โครงเต้าซี่ขอบีหน่อย มันโถยังร้อนเลยอะแก โอ้ยมันโถอันนี้แป้งหอมอะ หวานเนื้อแน่นกินคู่กับซี่โครงนี่ ซี่โครงเนี่ยนะชิ้นขนาดพอคำอาหารที่นี่รสชาติแบบ จีนๆเลยอ่ะคือออกมาได้กลมกล่อมส่วนใหญ่จะเน้นออกไปทางหวานนำเค็มตามคือถ้ารู้สึกว่ากินแล้วมันดูแบบเข้มข้นไปอะไรเงี้ยมันโถช่วยได้ กินคู่กันดีมากยำแมงกะพรุนเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในอาหารเหลาหรือว่าอาหารจีนที่แบบว่าถ้าคุณมาร้านอาหารจีนคุณต้องสั่งอย่างเงี้ย ของดี แมงกะพรุนสดกรึบกรอบและหอมน้ำมันงาเมนูนี้มีความเผ็ดเล็กๆแต่ไม่ได้แบบเผ็ดมากเด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเมนูนี้กัมก็ชอบทาน ย่อยอันนี้คืออีกเมนูหนึ่งที่อยากจะลองชิมคือมะเขือยาวปลาเค็มอบหม้อดินเขาบอกว่าเป็นเมนูอีกเมนูนึงที่เรามาแล้วเราจะต้องลองชิมเดี๋ยวขอเป่าก่อนดูควันดิแก
เห็นเห็นเห็น
เนี่ยควันมันแล้วแกคิดว่าฉันจะปากพองไหมเนี่ย ร้อนเดี๋ยวค่อยกินแป๊บนึง กลิ่นปลาเค็มมันแน่นอ่ะแค่กลิ่นก็โอเคนะ มะเขือสดมากแต่พอกินเข้าไปแล้วเหมือนกับปลาเค็มกับมะเขือยาวอ่ะมันไม่เค็มแฮะมันดูเข้ากันอ่ะแล้วรสชาติออกมาโอเคนะอันเนี้ย วันนี้ที่เรากินไปทั้งหมด 1,850 บาทเดี๋ยวเราจะหาร4ดูว่าตกคนละเท่าไหร่คนละ462อาจารย์ช่วยคิดให้ด้วยอ่ะเยี่ยมไปเลยอ่ะสุดท้ายวันนี้เป็นการมากินอาหารจีนที่ สารภาพว่าเราไม่ได้คาดหวังว่ารสชาติออกมาเป็นยังไง แต่พอได้ลองชิมแล้วและกินจริงแล้วอยากบอกว่าวันนี้ อิ่มท้องมากอ่ะแล้วก็อร่อยอ่ะคือถ้าใครอยากจะลองตามรอยเรามาเดี๋ยวเราจะปักหมุดไปให้นะ ลองมาชิมดูว่าที่เราบอกว่ารสชาติกับคุณภาพแล้วก็ราคาประมาณนี้เป็นยังไงบ้างยังไงอ่ะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยเราทำใน YouTube Facebook Twitter IG กินเที่ยวคุยกับกั๊มไม่เจอกัน vlog หน้า บ๊ายบาย